เอาสายเคเบิลต่อโป๊ะโป๊ะ ไม่ใช่ เอ๊ะหนานี่มันใช้ยังไงผมลืม ไม่ใช่ท่อแบบนี้เหรอ หรือว่าใช่ หรือมันต้องใช้ network cable แบบนี้ปึ๊กอ่ะฮะ แล้วก็แบบนี้ ไม่ลองดูนะ ลองดูนะลองดูลองลองลองปึ๊บนะฮะ ถ้าเราคลิกขวาฟึบ ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะมาเล่น Cave Factory กันต่อนั่นเองฮะ หรือโลกนี้มีแต่หินก็แล้วแต่จะเรียกนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้ทำอะไรฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ เราจะมาทำระบบจัดเก็บ item ข้างหลังของเราให้ฉลาดมากขึ้นกว่าเดิมฮะ เพราะว่าไอ้ระบบจัดเก็บ item ของเราเนี่ยฮะโบราณโบราณซะเหลือเกินฮะ ใช้งานก็ลำบากลำบาก ต้องเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเสียเวลาหยิบ item ใช่ป่ะ ดังนั้นฮะเรามาทำ quest อันนี้กันดีกว่าฮะ มันจะเป็น quest ด้านซ้ายตรงนี้ฮะ ชื่อว่า storage ก็คือระบบจัดเก็บ item นั่นเองฮะ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะมี item ให้เรา craft จำนวนค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ไม่เป็นไรฮะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งความทรหดนิดนึง แต่ผมบอกเลยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ ซึ่งจุดเริ่มต้นนะฮะ เราจะต้องทำสิ่งนี้ก่อนเลยฮะ Network Cable นะ ซึ่ง Network Cable เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นการเชื่อมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้าด้วยกัน ก็เหมือนคอมพิวเตอร์มันก็ต้องมีสายไฟใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เหมือนกันฮะ มันคือสายไฟ วิธีการ craft นั้นก็ไม่ได้ยากอะไรเลยฮะ ใช้เหล็กจำนวนมาก โอ้ไม่นะ เรามีเหล็กหรือเปล่า ขอดูแป๊บนึงนะฮะ เรามีเหล็กเหลือกี่อัน เรามีเหล็กเหลืออยู่ โอเค เราน่าจะมีเหล็กเยอะอยู่พอสมควรแหละฮะ แล้วเราก็ต้องการหินเรียบด้วยเช่นกันฮะ หินเรียบของเรา โอ้ไม่นะ หินเรียบของเรา อ๋อ น่าจะมีไม่ค่อยเยอะแน่เลยฮะ เดี๋ยวไปหาหินเรียบดีกว่า หินเรียบทำยังไงฮะ ก็กลับเข้ามาในนี้ แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเอาแร่ ปิ้วปิ้วปิ้วแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เราเข้ามาในนี้ฮะ พอดีผมย้ายไอ้เจ้า บล็อกวิเศษมาตรงนี้ฮะ นี่คือเครื่องปั๊มแร่ของเราถ้ายังจำกันได้ และเครื่องปั๊มหินของเรา cobblestone อันไหนคือ cobblestone เนี่ยมาเคลียร์กันก่อนดิ <laughs> มันก็ cobblestone ทั้งหมดอะอันไหนคือ cobblestone เนี่ย อันขวาล่างตรงนี้ฮะ เรามี cobblestone เรามี cobblestone ประมาณเกือบพันก้อนแล้ว น่าสนใจขอบคุณนะ เอามาปิ้วปิ้วซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตเอา cobblestone เนี่ยฮะมาเผาแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะ เพราะว่าเราต้องใช้ stone จำนวนมากแหละมั้งนะฮะ คือจำได้ใช่ไหมฮะ ตอนเผา item ก่อนหน้านั้น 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 ตรงเนี้ยฮะมันเป็นลาวาใช่ไหมมันก็เผาได้ แต่ว่าตอนเนี้ยเราเปลี่ยนเป็นน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเรามาทำสายเคเบิลกันดีกว่าฮะ ซึ่งสายเคเบิลทำยังไงฮะ CABLE ก็คือต้องใช้ stone slab ใช่ไหมได้ฮะปิ๊บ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  เอามาอีกฮะ น่าจะพอ แล้วก็ทำเคเบิลแบบนี้ เย่ได้รับของรางวัล เย่ขอบคุณครับ <laughs> เรามาเริ่มเก็บของแบบชาญฉลาดกันดีกว่า ซึ่งไหนดูซิมัน ว้าว โอเค หนังสือนี้อย่าไปอ่านมัน จะอ่านก็ได้นะครับผมไม่ว่า แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่ซับซ้อนนิดนึง เล่นตามผมไปดีกว่านะฮะ แล้วก็เล่นตาม quest ที่เขาให้เรามาแบบนี้ดีกว่าฮะ ฮะ ไหนดูซิ นี่ฮะ ขั้นตอนต่อไปฮะ เขาแนะนำอันนี้เลยฮะ มันคือหัวใจของระบบเก็บ item ฮะ ซึ่งวิธีการ craft นั้น โอ้ ง่ายแสนง่าย ใช้อะไรฮะ ใช้หิน ใช้บล็อกควอตอ๋อโอเค ใช้บล็อกควอตแล้วก็เพชรเม็ดหนึ่งโหครับ ราคาถูกมากเลย โอเคครับ ผมชอบฮะ ของถูกๆเราชอบ ซึ่งเรามีควอตใช่ไหมฮะนี่เรามี nether quartz อยู่เอามาอัดบล็อกฮะฟิว กี่ก้อนนะตึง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 แล้วเราก็ต้องการเพชรเม็ดหนึ่งฮะเอามา1เม็ดเย่ซึ่งเราก็ craft เรียบร้อยโอเค เอามาแปะไว้ตรงไหนดีฮะ สมมุตินะครับสมมุติผมขอแปะไว้ตรง โอเคฮะเดี๋ยวขอมาแปะไว้ตรง นี้ชั่วคราวก่อนแล้วกันฮะ น่าเกลียดหรือแปะตรงไหนดีอ่ะ แปะตรงนี้แล้วกันจึ๊บโอ้โหน่าเกลียดกว่าเดิมอีก crafting table อย่าทำ <laughs> แปะไว้อย่างนี้แล้วกันโอเคฮะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันรับของรางวัลเย้ขอบคุณฮะและหลังจากนั้นถัดไปฮะเราจะต้องทำสายเคเบิลที่เอาไว้เชื่อมกล่องเก็บของต่างๆฮะซึ่งเราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า link cable ซึ่ง link cable แบแบบดูดิดูกันนักดูตอร์ตเวอร์คอนโทรลเลอร์ and field diamond tech ทำไมเราต้องพูดภาษาสำเนียงอินเดียก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ทำตาม quest เข้าไปแล้วกันนะโอเคครับฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมพูดอะไร <laughs> ไหนดูซิซึ่งวิธีการทำนั้นง่ายไหมก็คือเอากล่องเก็บของอะไรก็ได้แล้วก็ล้อมรอบด้วยเคเบิลโอ เค ได้ไม่มีปัญหาฮะไม้เต็มบ้านเต็มเมืองดังนั้นเราก็จะทำกล่องเก็บของมาบึดบึด บึด แล้วก็ทำ link cable มาแบบนี้ทำมากี่อัน ตึงตึงตึงนะทำมาเท่านี้ก่อนแล้วกันเย่ขอบคุณฮะรับของรางวัลเราได้อะไรมาเนี่ยฮะกล่อง obsidian โอ้น่าจะเป็นกล่องวิเศษอะไรสักอย่างไหนลองเอามาเปรียบเทียบกันดูสิฮะว่ากล่อง obsidian กับกล่อง diamond ต่างกันยังไงกล่อง diamond แน่นอนฮะสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะแล้วกล่อง obsidian ล่ะ เท่ากันไหม เท่ากันปะ นั่งนับพร้อมกันเลยแล้วกัน1 2 3โอ้ย4 5โอ้ยตายแล้ว6 7 8 9 10โอ้เลข9ผมน่าเกลียดจัง10 11 12โอเคฮะอันนี้ได้12ใช่ไหม9โอเคฮะแล้วกล่องตรงนี้ล่ะฮะเท่ากันไหมเท่ากันเห็นป่ะฮะอันนี้คือกล่องเพชรอันนี้กล่อง obsidian ช่องเก็บของเท่ากันเลยถ้าให้เดานะ obsidian อันนี้เนี่ยฮะมันจะมีความทนต่อแรงระเบิด ไม่รู้เหมือนกันฮะมีประโยชน์ยังไงอะก็ถ้ารู้ก็บอกหน่อยแล้วกันแต่ว่าน่าจะทนต่อการแบบพวกแรงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยแหละเย่ขอบคุณฮะและหลังจากนั้นฮะเราก็จะต้องทำเคเบิลซึ่งเคเบิลทำยากไหมโอ้โหง่ายแสนง่ายขอคืนคำพูดฮะไม่ง่ายฮะนี่ item อะไรอะ Quartz Enriched Iron อ๋อโอเค <laughs> นึกว่ามีอะไรน่ากลัวก็แค่เอาเหล็กผสมควอตโตน่ากลัวตรงไหนเนี่ย คือสูตร craft แต่ละ mod pack มันไม่เหมือนกันเข้าใจไหมอันนี้คือ Cave Factory มันก็จะง่ายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยลองไปดู mod pack อันอื่นๆนี่คือแบบ ขี้เกียจโอเคเราก็ได้เคเบิลมาปิ้วปิ้วปิ้วขอบคุณครับว้าวConnecting โอเคฮะรับของรางวัลเย่ตอนนี้ของในตัวเราเริ่มรกแล้วขออนุญาตทดลองนิดนึงแล้วกันฮะเราจะลองแปะเอาไว้แบบนี้แป๊บหนึ่งทดลองดูก่อนคือผมก็จะไม่ได้แล้วว่ามันใช้ยังไงแล้วก็ลองเอากล่องแปะไว้แบบนี้ดูซิปึ๊บปึ๊บใช่ไหมฮะแล้วก็เอาสายเคเบิลต่อโป๊ะโป๊ะ ไม่ใช่เอ๊ะหนานี่มันใช้ยังไงผมลืมไม่ใช่ท่อแบบนี้เหรอหรือว่าใช่ หรือมันต้องใช้ network cable แบบนี้ปึ๊กอ่ะฮะแล้วก็แบบนี้ ไม่หรือต้องใช้ link cable แบบนี้กึ๊บเอ้า โอ้อาจจะใช่ใช่ไหมไม่รู้อ่ะ <laughs> โอ้ได้ไหม ได้เอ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 ได้ไหมได้ไหมไม่รู้ใช้ยังไงเนี่ยอย่าเพิ่งไปรีบใช้ฮะมันยังไม่เสร็จคือตอนนี้เราทำคอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราทำสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปฮะเราต้องทำจุดที่ว่าแบบเราจะดึง item ออกมาเนี่ยไหนดูซิ storage inventory craft ยากไหมโอ้โห craft ง่ายมากโอเคแล้วเราก็ craft เสร็จเรียบร้อยเยี่ยมขอบคุณครับไหนดูซิฮะ inventory access without crafting kit ลองดูนะลองดูแล้วลองดูลองปุ๊บนะฮะถ้าเราคลิกขวาฟึบ อ่ะกดรับของรางวัลก่อนฮะเย่แล้ว เราจะเชื่อมกล่องยังไงนั่นสินะฮะ <laughs> เชื่อมยังไงอะช่วยด้วยใช้ไม่เป็นหมวดซัวซะไม่มีเอาจริงๆฮะมันควรจะต่อลักษณะค่ะ โอ้ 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 โอ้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 พึ่งฉลาดเอ้คิว200นั่นไงฮะคือเราต้องใช้สาย link cable โอ้ยแล้วที่ผ่านมาเราไปใช้สายแมวอะไรเนี่ยฮะที่ผ่านมาเราไปใช้อะไรใช้เคเบิลธรรมดาโอ้ยน่าเกลียดปึ๊บปึ๊บแล้วมันจะไปเชื่อมได้ไงล่ะโอ้โห IQ จริงๆเลยเอาอันนี้เชื่อมด้วยกันโอ้ อู้น่าสนใจ อู้เก็บ item ได้อู้ชีวิตดีๆผมบอกเลยผม happy มากจากดีแท็สงสัยเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะถ้าเกิดสมมุติเราเอากล่องเนี่ยฮะมาวางติดลักษณะแบบนี้เนี่ยฮะเรายังจะต้องใช้สายเคเบิลต่อหรือเปล่าไหนดูซิเราเก็บของได้ไหมเราเก็บของไม่ได้ใช่ไหมอ๋อแสดงว่ายังไงก็ตามเราต้องใช้สายแบบนี้ต่อแล้วเราก็เก็บของได้อ๋อ โอเค และช่วงนี้สนับสนุนโดยตัวผมเองฮะเสื้อ Tackle Minecraft ฮะมีทั้งหมด2สีให้เลือกฮะมีสีดำนะฮะแล้วขณะเดียวกันก็มีสีขาวด้วยเช่นกันฮะมีครบทุกไซส์เลยฮะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL ซึ่งก็จะเป็นเสื้อโลโก้ช่องตามลักษณะคล้ายๆแบบนี้ฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจครับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปฮะโค้ดส่วนลดไปขุดกันใน Shopee เอาเองฮะเย่ท่านผู้ชมครับได้เวลารื้อบ้านกันแล้วฮะรู้ป่ะฮะผมจะทำอะไรฮะผมจะ ถลุงตรงนี้ทิ้งให้หมดเลยฮะใช่ฮะไอ้พวกก้อนพวกนี้เนี่ยฮะเอาออกให้หมดเลยเราจะเปลี่ยนจาก drawer ตรงนี้ธรรมดาเนี่ยให้เป็นสิ่งที่เรียกว่า compacting table <laughs> compacting drawer คืออย่างอันนี้เห็นป่ะฮะเราสามารถใส่แบบพวก redstone เข้าไปแล้วมันก็จะอัดเป็นก้อนให้อัตโนมัติคือมันประหยัดพื้นที่ไงเข้าใจป่ะดังนั้นฮะ ลงมาก่อนอ่ะเอามาไว้ข้างล่างก่อนเห็นป่ะฮะเรามีแร่กี่ชนิดเรามีแร่อลูมิเนียมแร่เพชรแร่ทองแร่แมวอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดนะฮะแร่แมวมีป่ะโอ้นั่นแหละฮะแล้วมันมีแร่กี่ชนิดเราจะทำ drawer อันนี้ให้ครบหมดทุกอันเลยอ่ะนับแป๊บหนึ่งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เราต้องทำเพิ่มอีก12อันซึ่งถามว่ามันทำยากไหม ไม่ได้ยากเลยฮะไปทำอีก 12 อันดีกว่าฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ แล้วเราก็ทำ Compact Drawer ได้แล้วเยี่ยมเรามาเริ่มเก็บของกันเลยดีกว่าฮะจับเก็บตรงไหนดีฮะเราเอามาเก็บที่เดิมของเราตรงนี้แล้วกันฮะ ทำไงดียกกล่องพวกนี้ออกมาให้หมดก่อน ยกออกมาสิฮะเอามาออกมาข้างนอกก่อนเอาออกมาเอาออกมาเกะกะมากเลยฮะเอาออกมาก่อนใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็เริ่มเอาแร่ใส่เข้าไปฮะวางวางวางตึ๊บตึ๊มตึ๊มจึ้มมีแร่อะไรบ้างอ่ะแน่นอนฮะมีเพชรฮะเราใส่เพชรเข้าไปปุ๊บเห็นป่ะฮะอัดบล็อกให้อัตโนมัติอู้ ชีวิตดีแล้วมีอะไรอีกฮะมีของอะไรที่เกะกะถ่านใช่ไหมฮะถ่านเกะกะมากเอามาอัดบล็อกจึ๊บขอบคุณฮะแล้วก็มีทองด้วยใช่ไหมฮะแบบนี้แล้วก็มี lapis lazuli อาศัยเข้าไปมีแร่มันมีแร่เยอะมากนะ mod pack อันนี้เนี่ยอ่ะเอาเหล็กออกมาเย่มีอันนี้มี lead มี โอ้มี copper 1 2 3 4ทำเพิ่มอีกนิดนึงโอเค ปองปองปอง ไว้ตรงไหนอีกเดียคือ เอาไว้ข้างบนนี้เหรอโอ้โหน่าเกลียดจังอ่ะยูเรเนียมเข้าไปแล้วก็แร่อะไรสักอย่างใส่เข้าไปแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปแล้วก็แร่สุดท้ายอะไรสักอย่างใส่เข้าไป อยู่สูงไปอ่ะอุ้มมันลงมาแป๊บขอโทษนะฮะ ลงมาเดี๋ยวนี้โอเคฮะเอามาแปะไว้ตรงนี้ ดูดีขึ้นตรงนี้ใช้เป็น crafting table ธรรมดาโอเคครับดูดีขึ้นเย่แล้ว drawer พวกนี้ทำยังไงฮะเราเอาพวกอัปเกรดเนี่ยฮะออกมาให้หมดเรามีอัปเกรดในนี้บ้างหรือเปล่าไหนดูซิ โอเคฮะเอาอัปเกรดออกมาให้หมดเอาออกมา ใช่ฮะไอ้เจ้าหินพวกนี้เนี่ยฮะเอาออกมาให้หมดด้วยเช่นกันฮะเอาออกมาเอาออกมาเอาออกมาเอาออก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 ว้าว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 โอเคขออนุญาตแบกหินทั้งหมดมาใส่ในนี้ให้หมดก่อนเลยแล้วกันฮะนี่ใส่เข้าไปฮะโยนเข้าไปโยนโยนเย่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 มา quest ต่อไปเลยแล้วกันฮะซึ่ง quest ต่อไปเนี่ยฮะเราต้องทำโต๊ะ craft ในคอมพิวเตอร์ฮะคือเราสามารถ craft ของในคอมพิวเตอร์ได้เลยอู้ถือว่าชีวิตสบายขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะฮะซึ่งวิธีการทำนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรใช้โต๊ะ craft จำนวน ตึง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 แล้วก็เอาทองมาอีก2 1 2 3 4เห็นป่ะฮะมันเป็นอะไรที่สบายมากเลยนะอยากได้ทองก้อนก็กดข้างบนอยากได้ทองที่เป็น ingot ก็กดข้างล่างอยากได้ทอง nugget ก็กดข้างล่างคือแบบมันดีมากๆเลยฮะทำฮะจงทำแล้วเราก็ craft เสร็จเรียบร้อยเย้ขอบคุณฮะแหวะ รับของรางวัลนิดนึงปึ๊ก thank you ตอนนี้ฮะคอมพิวเตอร์ของเราเสร็จแล้วเราต้องเชื่อมคอมพิวเตอร์ของเราฮะเข้ากับลิ้นชักพวกนี้ซึ่งวิธีนั้นง่ายมากๆฮะเราต้องใช้ drawer controller ลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะซึ่งวิธีการ craft ก็คลิปที่แล้วเราก็เพิ่งทำไปนั่นแหละเอา comparator มาอีกหน่อยสิและเราก็ได้ drawer controller เรียบร้อยเย้ขอบคุณนะฮะลองดูสิฮะว่าเราจะเก็บ item ได้สบายหรือเปล่าโอเคฮะมาที่ตรงนี้ แปะเข้าไปเย่แล้วก็ต่อสายไฟเข้าไปต่อแบบนี้ฮะต่อแบบนี้แล้วก็ ขยับเข้าไปใกล้ๆนิดนึงอัตตาลาลาขยับไปใกล้ๆนิดนึงแล้วก็ขยับมาตรงนี้นิดนึงลองคลิกขวาดูซิปึ๊บอู้ item มันก็ออกมาหมดแล้ว <laughs> สบายสมมุติเรามีเหล็กเราอยากเก็บเหล็กเราก็กดเก็บในนี้ได้เลยเอ้ยชีวิตดีซึ่งในอนาคตตรงนี้เห็นป่ะว่าจะมีกล่องเก็บของลาผิด ลาผิดเอาออกมา เก็บปิ้วปิ้วนั่นแหละฮะอนาคตเห็นป่ะฮะมันจะมีกล่องเก็บของอีกเยอะๆเลยใช่ไหมฮะนั่นแหละฮะเดี๋ยวก็ให้มันเก็บอัตโนมัติไงโอ้โหชีวิตสบายเหลือเกินได้เวลาเคลียร์ของแล้วฮะนี่เห็นป่ะฮะมีบล็อกจำนวนมากเราเอาออกมาให้หมดเลยอุ้ยจะได้โล่งๆสักทีเอาออกมาให้หมดเนี่ยฮะพวกเศษ nugget เนี่ยฮะโอ้ จะได้โล่งสักทีเอาของออกมาแล้วก็ใส่ปืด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  เห็นป่ะฮะโล่งขึ้นเยอะโอ้ยชีวิต love you มาก มีบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้องอันนี้อะไรเนี่ย copper nugget อ่ะแล้วเอ๊ะ copper nugget copper มันมีกี่ชนิดเนี่ยเอาละฮะ <laughs> อันนี้ก็ทองแดง นี่ก็ทองแดง เอ๊ะ นานี่มันมีทองแดงกี่ชนิดเนี่ย CO มี copper กี่ชนิดเนี่ยไหนดูซิมี copper กี่ชนิดเนี่ยชนิดที่1ชนิดที่2ชนิดที่3ชนิดที่4เราเกลียดไหนและอีกสักนิดนึงละกันฮะก่อนที่จะ happy ending คือตอนเนี้ยฮะคอมพิวเตอร์เก็บของของเราเนี่ยมันอยู่นะบริเวณตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะแต่บางครั้งเนี่ยฮะเราต้องการหยิบ item จากบริเวณที่อื่นอ่ะคือขี้เกียจเดินไปตรงนั้นอ่ะเข้าใจไหมเราอยากจะแบบหยิบ item บริเวณตรงนี้ฮะสามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ฮะลากสายมาสิฮะนี่เรามีสาย network cable อยู่ใช่ไหมลากมาเลยฮะลากยังไงก็เจาะรู เจาะรูข้างล่างแป๊บนึงนะฮะ เจาะรูข้างล่างแบบนี้ใช่ขุดไปเลยฮะ โอ้โหมันก็ไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วล่ะฮะขุดไปเถอะ <laughs> เดินสายใต้ดินนิดนึงจะได้แบบเป็นระเบียบเข้าใจป่ะฮะถ้าเกิดสมมติเดินสาย เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราเดินสายลอยฟ้าลักษณะคล้ายๆแบบนี้มันก็จะกลายเป็นสายไฟที่พบเห็นได้ตามกรุงเทพมหานครนะที่ว่าสายไฟฮาลุงฮาลังมากดังนั้นฮะจับสายไฟพวกนี้ใส่ใต้ดินให้หมดฮะแบบนี้จึ๊บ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 โอเคแล้วก็ต่อมาตรงนี้นิดนึงนะฮะยังไม่เสร็จ ต่อมาแบบนี้ เรามีสายไฟค่อนข้างเยอะฮะเราจะลากไปเลยฮะลากไปลากไปใช่ใช่ใช่เราจะลากมันให้ทั่วแมปเลยคือตอนเนี้ยเราใช้รีโมทได้ไหม มันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อย่างนี้ดีกว่าอนาคตอะมีรีโมทแน่นอนแต่ว่าตอนเนี้ยยังไงการลากสายไฟตอนนี้ก็คือทางออกของทุกสิ่งทุกอย่างฮะดังนั้นเราก็เดินสายไฟใต้ดินซะให้เรียบร้อยปืบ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 ต่อสายโป๊ะโป๊ะแบบนี้ไอ้ย่าของในตัวเต็ม น่าเกลียดจริงๆเลยแป๊บหนึ่งนะฮะของในตัวเต็ม ของในตัว เดินท่อใต้ดินมาแบบนี้สายไฟเราหมดพอดีแน่เลยหมดไหมหมดไหมโอ้โหสายไฟ หมดไหมอะโอเค เดินสายเสร็จเรียบร้อยฮะ เราก็จะมาทำตัว craft ในคอมพิวเตอร์แบบนี้เพิ่มเติมอีกสักอันนึงไหนดูซิเราทำได้ไหมทำไม่ได้ของหมดขาดแมวอะไร ขาด crafting table แล้วเราก็ craft แบบนี้โอเคครับ ได้เรียบร้อยฮะ storage request table โอเค เราก็เอามาแปะที่บริเวณปลายทางแปะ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 เอาเถอะนะ การเดินสายมันก็จะลำบากนิดนึง อนาคตมันสบายแน่นอนฮะ เอามาแปะไว้แบบนี้ ต่อสายขึ้นไปปุ๊บ แล้วเราก็สามารถหยิบ item จากตรงนี้ก็ได้ อันน่าหยิบ item ตรงนี้ก็ได้ หรือจะเดินไปตรงนู้นก็ได้ เพราะว่ามันเชื่อมกันโดยสายไฟตรงนี้ อุดพื้นให้เรียบร้อยนิดนึงฮะ อุดพื้นให้เรียบร้อย ก็ถ้าขี้เกียจก็ใช้เป็น ไอ้นี่ก็ได้นะฮะ stone slab ลวกๆชั่วคราวไปก่อน คือเราใช้ stone slab เพราะอะไรฮะ เวลาทุบปุ๊บเห็นป่ะฮะ เราก็ได้กลับมาเป็น stone เหมือนเดิมอย่างนี้ไง เราก็มาแปะแบบนี้ เห็นป่ะฮะ แนบเนียนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวลาอยากจะเปิดฝาท่อก็สามารถทุบได้เลยฉลาดนะฮะ เราก็จะอุดลักษณะแบบนี้ชึบชึบสวยงาม และตอนนี้ฮะเราก็ได้ระบบจัดเก็บ item ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สะดวกสบายมากกว่าเดิมแน่นอนฮะ ยังไงก็ตามฮะ คลิปนี้ครับ แหม น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะ ผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกัน ขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในไฟคลิปหน้าฮะ บ๊ายถ้าชอบซีรีส์ Cave Factory อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะ ถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย